ต่อย่อหน้านี้นะครับ สิ่งนี้นะครับก็คือเนี่ยที่ว่าอุณหภูมิอากาศสูงขึ้นเนี่ยนะครับอุณหภูมิอากาศทั่วโลกสูงขึ้นเนี่ยสิ่งนี้ ก็นำไปสู่ การประเมิน อาคาร แล้วก็ความสามารถ ในการเอาชนะนะครับ cope with นะครับเอาชนะ ความสุดโต่งทางเรื่องของความร้อนเนี่ยนะครับในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ ถึงแม้ว่าอาคาร สำนักงานทั่วโลกเนี่ย ทั้งใน เขต อเมริกาเหนือกับยุโรปนี่นะครับ มีกลไกการทำความเย็นนะ เช่นระบบปรับอากาศนะครับ แต่ว่าที่อยู่อาศัยจำนวนมากนะ dwelling นี่หมายถึงที่อยู่อาศัยจำนวนมากเนี่ย ก็ไม่ได้มีวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ในการลดอุณหภูมินะครับ แนวโน้มนี้ก็ยังจะคงเป็นต่อไป นะครับในอนาคตที่เราทำนายได้อยู่แล้วนะ foresee แปลว่าทำนายได้ นะครับ ทำนายได้ว่ายังไงซะอุณหภูมิโลกมันก็จะต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ มีภาษาอังกฤษ2ที่นะครับ cope with นะเอาชนะเนี่ยนะครับ cope ใช้กับ preposition with เสมอนะ cope with ก็คือเอาชนะปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อีกคำหนึ่งก็คืออันนี้ foreseeable อันนี้จำง่ายมากนะ see แปลว่ามองเห็นใช่ไหม for แปลว่าก่อนใช่ไหม able แปลว่าสามารถเห็นได้ก่อนก็คือทำนายอนาคตได้นะทำนายได้พยากรณ์ได้นะครับ ย่อหน้านี้เป็นแบบนี้ อีกย่อหน้าสั้นไปต่อเลยแล้วกันนะครับ เราควรจะมีงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง thermal comfort แล้วก็การที่เราต้องไปสัมผัสกับสภาพอากาศแบบนั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ คำถามก็คือนะครับคำถามก็คือ เราเนี่ยปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในลักษณะ ที่มัน มีความหมายหรือไม่นะครับ ผมอ่านแล้วเจอคำนี้เนี่ยงงๆว่าทำไมเขาถึงพูดว่า เรากำลังปรับตัวเข้าหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ด้วยวิธีการที่มันมีความหมายหรือไม่เนี่ยอันนี้ ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเลือกคำนี้เนาะ มันควรจะเป็นคำแบบ อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างมีประสิทธิผลหรือไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเลือกใช้คำว่า อย่างมีความหมายหรือไม่ ก็อาจจะเป็นแง่นี้เนาะที่เขาบอกว่า ถ้าเป็นอาคาร ใน กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยโอเคเขามีแอร์ แต่ว่าที่อยู่อาศัยอื่นๆอีกทั่วโลกนี่มันมีวิธีการที่จะ ลดอุณหภูมิหรือทำความเย็นให้กับ ผู้คนหรือไม่เนี่ย ก็เลยเอามาโยงกับตรงนี้ว่าเขาอาจจะหมายถึงว่า ไอ้วิธีการที่เราทำความเย็นระบบปรับอากาศ ที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้คล้ายๆกับมันไม่ได้กระจายไปยัง ผู้คนทั่วโลกอะนะโดยเฉพาะประเทศที่ยังด้อยพัฒนา นะก็เดาว่าเขา เลือกใช้คำว่า meaningful หรือว่าเต็มไปด้วยความหมายเนี่ย แทนที่จะเป็นเรื่องคำว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะเป็นในแง่เรื่องความ ทั่วถึงความเท่าเทียมด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอันจบหัวข้อนี้นะครับ climate change